โอ้สบายดีบ่จ้าน้องสมใจสบายดีบ่จ้า อากาศไหม ฝนตก พุ่นดีบ่จ้า สบายดีบ่ จ้า แต่ก่อนนี่เห็นบ่ นี่ฉันสิให้เบิ่งนี่ฉันสิมีฝาได้นี่แถวนี่มันจางออกได้นี่แม่นมือแรงเอ่ยต้องจัดจ้า โอ้ยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวก็มีใจเย็นๆ บอกมาสิว่ากุ้งไป พี่โอฮอดไสแล้วฮอดวัดแล้วบ่จ้า เมื่อพระฉันแล้วจ้า ระวังแบตเตอรี่เบิดเด้อจะได้ติดต่อ พี่ตวง เอาหญิงไปใส่อีกล่ะ ถึกตีเมื่ออีกแล้วตีสามีไปอันเบิ่งงานแล้วก็ ไปเฮ็ดฟัน2 ชั่วโมงได้ลวดย่างบ่เป็น หากี่ตัวว่าจัน <laughs> ตัวเอาเงินค่าดอก คือสิฮู้ดีแท้เอา เมลเบิร์นโอซาก้า แคลการีซิดนีย์แวนคูเวอร์ฉันอยู่แวนคูเวอร์แคลการีแม่น มันกินอ่างนะหนูเฉยๆหรอกพี่ตุ้ม <laughs> ว่าท่าก็ได้ดอกมือนี่ สวัสดีค่ะ รู้ได้ไง โอ้เจ้าจะสิหูดีหลายพี่ ป้ากากบาทชัดเจน ไปพาพี่ไอให้พาพี่ไอไปแม่นเวลาไปฝรั่งเศสก็ขับรถไปได้ไปเยอรมันก็ได้ไปเอา ออสเตรปากแดง อ้าหญิงสิให้ปากแดงซุกมือมันก็ impossible ตัวเนาะไปเอาไว้ใส่บดลิปสติกบาทที่นี่ ฉันกำลังปอกตะบองเพชรกิน อีกนั่นเนี่ยหยุดไม่ได้กินแล้วมันเพลินถูกต้องหญิงอร่อย ฉันก็มา กุ้งสิไปอยู่พี่เอ็น อ่อน พี่อ่อน กุ้งไปเฮ็ดวีซ่าอเมริกา กุ้งได้ไปเที่ยวอเมริกาก่อนสามีอีกจ้าพี่ตุ้ม จ้า มิวนิกเยอรมัน ไอซ์แลนด์นิวซีแลนด์ อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะจ้า <laughs> ตอบได้เลย บ่ กับบาทคือกันเลยหึ อยู่ไสอยู่มืดติ มี3คนเด่น มีกุ้งพี่ตุ่ม แล้วก็แม่ลำปาง มันหัวลอยอย่างนี้เด้อ หัวลอยแล้ว กินอ้างหน้า บอกได้อยู่ แต่ว่าบ่กล้าบอกบ้านเลขที่ <coughs> จำบ่ได้ <laughs> นำเด้อบาทที่นี่ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอยซอยได้อยู่เด้อกุ้งเป็นคนซอยบ่แม่นผู้อื่นซอยกุ้งซอยเอง กุ้งว่าแซ่บบ่แต่งโตว่าซั่นเด้ <laughs> ไม่มาก่อนหมู่ได้เปรียบหมู่ได้เนาะถูกต้องค่ะ ถูกที่เป็นดินแดนที่ อันนี้บ่พี่ตุ้ม ไล ออสเตรเลีย that's Austria แม่นจ้าจะค่ะสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าต้นไม้ภูเขาสวยกว่า หวานดีพร้อม ไปเก็บงวดนี่หวาน ลูกฉันก็มัก ลูก สวัสดีค่ะพี่ปาน พี่ปาน พี่ปาน ไปเก็บเศษนั่นสิ ฉันไปเห็นนั่น ฉันไปเห็นนี่ ฉันก็คิดฮอดบ้านเนาะหญิงเนาะ ฉันเริ่มสตาร์ทไปเที่ยวกับแฟนเมื่อปี ชิคาก็สิได้ขึ้นเวทีว่าซั่น โอ้ยฝนแม่สามารถตก อาจารย์มาดามกุ้ง สวัสดีค่ะพี่จอม สวัสดีด้วยจ้า ทักทายหญิงฉันจะให้เธอเบิง เฮีย นี่ เพนซิลเบิงสิแต่งให้เบิง เขียนคิ้วนี่เขียนง่ายมาก ออสเตรีย แม่นบ่ออสเตรีย ออสเตรีย โอเค ทั้งลมทั้งฝน อู้ ปีนี้บ่ค่อยมีเห็ดโอ ค่ะ ไปทาปากแดงมาแล้วผู้นี้กันนั้นนี่จากเบิดแล้ว โอ้ย <laughs> ฝนตกฟ้าฮ้องอยู่นี่ เบิ่งหน้าเนี่ย เบิ่งในจอเนี่ย ป๊าดพี่แดง ตกมาปีนี้น้องพี่แดง ถ้าเราไปทำ ดูผิวพรรณตามธรรมชาติเธอสวยตามวัยเธอแม่น เอาเขาไม่นั่งกินเบิ้งกุ้งก็ได้ได้ล่ะพี่แดงบ่เป็นหยังกุ้งบ่เบิ้งดอกกินโลด <laughs> กินเยอะมันมีผลข้างเคียง ว่ากำพร้าฉันชอบอยู่แต่บ้านฮู้หญิง you have to open หญิง English teacher แม่นว่าขวัญตื่นละเต้ ผิวพรรณดีหญิงกินหลายอันตรายโอ้ยกินให้อิ่มคือเขาเลยติหญิง <laughs> สวัสดีทุกกลุ่มเอ้ยอยากไปเที่ยวสวิตย่านน้อง ปุ่มนั่นแหละจ้า สวัสดีจ้าน้องสมใจทักทายพยาบาลด้วยค่ะ น่ารักจริงๆค่ะเมียนจ้า ถูกต้อง วันยังทำงานอยู่เหรอครับพรุ่งนี้วันเสาร์ Saturday you have to work wow บ่ เอาหญิงฉันว่าสิถามเธอ ถ้าแกว่างเดี๋ยวแกคงมาเองโอ้สบายดีบอกบ่จ้าน้องสมใจสบายดีบ่จ้า ฉันไม่ได้ธรรมดาเด้อ <laughs> ยัง ฉันใส่ตั้งแต่อันนี้แหละ คือของพี่ตุ่มนะ ฉันใส่นะเห็นกันที คุณครูขวัญมาเบิง คนกิน สิซื้อใส่มาไว้พันนี้ จะได้เอาไป เขาก็แบบนั้นคือกันอู้สวยมาก ทุกอย่างประกอบนะหญิงประกอบน้ำนะแต่ว่ามัน different มันสิ คนละหมองได้หญิงโซนได้หญิง โซนยังไปจังหันเปียว Good morning ค่ะ เราสวยแบบที่เราเป็นเราภูมิใจเรา สวยแบบ ออสเตรีย แม่นบ่ออสเตรียออสเตรีย โอเคต้นตุลาบ่จ้า พี่แดงดีกะคนอุดรคือกันเนาะพี่แดง เขาเว้ากันม่วนงามว่าซั่นว่า สีฟ้าฉันอยากเอากางเกงผ้าฝ้ายลายพญานาคสีฟ้าไปให้ใส่ โอ้ยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวก็มีใจเย็นๆ บอกมาสิว่ากุ้งไป 1 ชั่วโมง 34 นาทีแล้ว ดึกแล้วเด้ งานบ่ทางผุนดึกไป กดไลค์ ไลค์ T LIE นี่ เอา LIKE นี่ ไลค์ น่าจะ จ้าพี่จอม อากาศไหม ฝนตก พุ่น บ่มีหยังเฮ็ดนำบ้านนำเมืองเขาดอก เฮ็ดบ่ได้ดอก ผัวบ่ให้เฮ็ด คนเรามันต้องตามวัย ป้าตุ้มจ๋า ถ้าสิมาเป็นอันญาติยัง ตอนนี้เข้าใจแล้วจ้า โอ้ ขอบใจแล้วจ้า จ้า